โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะให้ดูความแตกต่างของ Black Shark สอง กับ Black Shark สอง Pro นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนิดนึง คือ บางรุ่นบางโมเดลนะครับ จอ ของ Black Shark สอง มันใช้กับ Black Shark สอง Pro นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู อ่า อันนี้เป็นของ ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ด้านหลัง นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เขาบอกว่ามันเป็นรุ่น Black Shark สอง นะครับ อ่า ผมให้ดูนะ อันนี้คือที่ลูกค้าบอกว่าเป็นรุ่น Black Shark สอง นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ ก็คือรุ่น Black Shark สอง Pro นะครับ ดูหน้าตานะ เป็นอย่างนี้นะ อ่า เดี๋ยววางเทียบกันเลยนะครับ นี่ ความแตกต่างของมันนะครับ เห็นตรงกลางไหมครับ ตรงกลาง รูปทรงมันจะต่างกัน นี่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมอ่า รูปทรงมันต่างกัน อ่า แล้วทีนี้เนี่ย อ่า ของบางรุ่นเนี่ย มันต้องใช้จอ Black Shark สอง แต่บางรุ่นเนี่ย มันต้องใช้ Black Shark สอง Pro นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไม่มี ไม่มีให้ใส่รหัส สักครู่นะ อ่า นี่นี่นี่ ขึ้นละ อ่า อันนี้คือผมใส่ของ Black Shark สอง Pro นะครับ Black Shark สอง Pro ผมเอามาจากเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องของทางร้านนะ Black Shark สอง Pro เนี่ยเอามาใส่ ส่วนจอเก่าลูกค้าอยู่ตรงนี้ จอเก่าลูกค้าเนี่ยมันเปิดไม่ติดนะครับ มันเปิดไม่ติด อ่า ลูกค้าก็งงว่าพี่ทำไมผมต้องใส่จอของ Black Shark สอง Pro คือบางรุ่นนะครับ โมเดล โมเดลมันไม่เหมือนกัน จอมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยผมใส่จอของ Black Shark สอง Pro ถึงจะเปิดติดนะครับ เครื่องของลูกค้าที่จอแตกนะ นี่จอแตก จอเก่าอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยรอยแตกอยู่งี้ เนี่ยนะ อ่า รอยแตก นะครับ อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้จะให้ดูของใหม่เลยนะครับ ของใหม่ ตัวนี้ นะครับ อันนี้คือของใหม่รุ่น Black Shark สอง Pro เห็นไหมครับ มันจะมีสแกนลายนิ้วมือตรงกลางนะ แล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็ดูกับของลูกค้า นะครับ สังเกตเทียบกันเลย นะ ตรงด้านขวาก็เหมือนกัน ตรงกลางนะ เหมือนกัน นี่นะ แล้วก็ตรงด้านซ้ายเหมือนกัน เห็นไหมครับนะ คือลูกค้าเขางงว่าทำไมถึง ต้องใช้จอ Black Shark สอง Pro เพราะว่าราคามันจะอีกราคาหนึ่งนะครับ ต้องดูที่โมเดลรุ่นด้วยนะครับ ว่าของเราเป็นแบบไหน มันต้องแกะดูข้างในนะครับ ถึงจะรู้ว่าจอเนี่ยเป็นยังไง อ่า เพราะว่าถ้าดูที่ตรงซอฟต์แวร์เนี่ย มันอาจจะไม่ตรงกันนะครับ เราต้องมาดูจอของจริงว่ามันเป็นแบบไหน แล้วก็ต้องเปลี่ยนแบบนั้นนะครับ ของลูกค้าก็เปิดติดนะครับ แต่ว่าจอเสีย อันนี้เป็นจอของทางผม เดี๋ยวผมก็จะถอดจอของทางร้านออกไปนะครับ แล้วก็ส่งคืนให้ลูกค้านะ ประมาณนี้นะครับ ของลูกค้าเปิดติดนะ นี่ แต่จอเสีย อ่าโอเค ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่สนใจที่จะ เปลี่ยนแบต เปลี่ยนจอของรุ่น Black Shark นะครับ ที่ร้านเรามีนะ รุ่นนี้หาอะไหล่ค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็สามารถมาซ่อมกับที่เราได้นะครับ ช่างธันวาซ่อมมือถือติดต่อมาตรง เฟซบุ๊ก เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ